สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องเบื้องต้นลูกหยีหายากแล้วซุมื้อนี้ หน่วยหลายอยู่จ้ะแต่ว่าอยู่สูง นี่คือลูกหยีจ้ะพี่น้อง ต้นเก่าแก่โบราณเพราะว่า ลูกหลายอยู่จ้ะ เพิ่นเริ่มดำแล้ว ลูกหยีจ้ะลูกหยี เป็นแมง <laughs> เอาบ่ถึงมันอยู่สูงพี่น้องหลายอยู่แต่ว่าอยู่สูงสูงหุ่น นี่คือต้นลูกหยีนะจ๊ะ เม็ดมัน หวาน บักแข้งอ่ะพี่น้องบ้าน แถวบ้านเอิ้นบักแข้งต้นใหญ่ๆพุ่น หน่วยดำปื้อๆอยู่มันสุก ถ้าลูกดิบๆจะเป็นสีเขียวเอาไปต้มกินแซ่บๆเด้อจ้ะ ไม่เห็ดความสะอาด เก็บลูกหยีไปกินแน่น่ะ ลูกหยีเต็มต้นอยู่ แต่ว่าอยู่สูงมาค่ะพี่น้องพุ่นดำปื้อๆอยู่ เฮ้ย กูยัง <laughs> ลูกหยีเต็มต้นเลย หน่วยใหญ่พร้อมพี่น้อง มีตำๆบ่มี ต้นใหญ่ด้วย อีกว่าจักมือก็มีกีฬาจ้ะพี่น้อง น้องเม็กเกม สนามกีฬา นี่ก็ร้านขายกับข้าว มันหดหญ้าไว้เฮ็ดเล่นกีฬามันสิบ่จืนบ่คักเตี่ย มันสิบ่เปียกบ่จืนเตี่ย <laughs> แล่นเตะบอลนี่บ่ล้มเตี่ย ดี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  <laughs> ผ้าปิ่นทองลงถนนคือ มือใดกับกีฬา ไกลเลยเด้เนาะ
มือสองมือว่าแม่น
เปิดสองมือจังได้รถรถน้ำมันสิบ่จืน
นี่หานี่แม่ นี่สามแล้วว่าแม่น
รถน้ำซ่ามันสิบ่ <laughs> รถน้ำบ่ให้มันไง
อันที่เรามาไทยเด้อไม่เจียม
อืม ฮะ พอแล้วล่ะเก็บขยะพลาสติกก็พอแล้ว ลาเลี้ยวเลี้ยวลบรถแม่ลา ลบมาเอาใหม่ระวังใหม่ เป็นส่งน้ำแข็งไปขายเขาเนาะนี่ขายเขา <laughs> ว่าไง